ไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ
บ้านเธอก็บ้านฉัน รายการที่มีต้นทางจากการนำเสนอเนื้อหาโดยนักข่าวพลเมืองและผู้ผลิตภาคประชาชน เรื่องราวเหล่านั้นนำเราไปสู่พื้นที่ใหม่ๆเชื่อมร้อยความสัมพันธ์จากบ้านฉันสู่บ้านเธอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการบ้านเธอก็บ้านฉันกันอีกเช่นเคยค่ะในวันนี้เราเปิดรายการด้วยภาพสีสันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนชาติต่างๆในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนในอีก3ปีข้างหน้าค่ะ นั่นคือในปี 2558 ทั้ง 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์บรูไนเวียดนามพม่าลาวและกัมพูชาจะผนึกรวมเป็นประชาคมอาเซียนซึ่งจะมีนโยบายเปิดกว้างต่อกันทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมวัฒนธรรมค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหม่สำหรับนโยบายระหว่างรัฐกับรัฐที่จะมีการหลอมรวมกันในกลุ่มประเทศอาเซียนแต่ความเป็นจริงแล้วในระหว่างประชาชนกับประชาชนในกลุ่มประเทศอาเซียนได้มีความสัมพันธ์แนบแน่นกลมกลืนกันมาตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเขตแดนแห่งรัฐบางครั้งก็ไม่ได้มีความหมายกีดกั้นความสัมพันธ์ของคนระหว่างรัฐค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะไปดูตัวอย่างความสัมพันธ์ของคนสองฝั่งโขงค่ะที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีที่นั่นชาวบ้านทั้งสองฝั่งโขงจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันในตลาดเล็กๆในชุมชนนะคะนอกจากการค้าขายแล้วสายสัมพันธ์ของพวกเขายังเชื่อมร้อยต่อกันในรูปของประเพณีวัฒนธรรมด้วยค่ะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองคุณคำปิ่นอักษรค่ะ
ในทุกวันพฤหัสบดีตลาดบ้านคันทาเกวียนตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี มักจะคึกคักไปด้วยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งไทยและลาว มีสินค้าหลากหลายจากหลายหมู่บ้านนำมาวางขายซึ่งเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี
เป็นยามเห็ดเขาก็เอาเห็ดมา มันก็มาหลายหมู่บ้านค่ะทั้ง อีหยังล่ะทั้ง บ้านอีหยัง บ้านอิหยังหลายอยู่ดอกแต่เจ้ามาบ่จื่อบ้าน
ขามมาแต่เมืองโคงสะโดนมาแล้วครับ
เขามาซื้อ
แขวงสาละวันมาซื้อทุกวันพฤหัสถ้าบ่มีพี่น้องไทยลาวตลาดนี้ล่มละลายลงเลยครับ
ขณะที่บ้านตามุยได้ใส่งานบุญประเพณีเป็นโตเชื่อมร้อยผู้คนทั้งสองฝากฟัง โดยการข้ามไปร่วมงานบุญบ้านสุละเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก ซึ่งมีความสำคัญต่อพี่น้องทั้งสองฝั่งเพราะเป็นงานที่พี่น้องไทยลาวจะข้ามไปมาหาสู่เพื่อทำบุญร่วมกัน
ฮีตของประเพณีอยู่กับบ้านนี่ก็เคยปฏิบัติมา โดนแล้วนานแล้ว แต่ฮีตพ่อฮีตแม่พุ่นแหละการสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องตะมุยทาลงบ้านกุม น้องผือหน่อยนี่ก็มาร่วมกันในการ ทำบุญร่วมกันนี่นะแห่กันนอนมาทุกปีทุกปีพี่น้องตะมุยนะ อันเว้าจังสี่สาขาผ่านแดนเนาะอันระหว่าง อันสุระกับพี่น้องตะมุยทะลงเนาะอันบันกุมนี่ บ่มีจักบาทจักสตางค์เลย ก็ย้อนหยัง ย้อนว่าทั้งเพิ่นบ่อนุมัติมีแต่ว่าพี่น้องมาหากัน ก็ถือว่าธรรมดาคนหักคนแพงถือว่าพี่น้องเขาเองมาได้
ตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำโขงยังมีอีกหลายชุมชนที่มีสายสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นโดยเฉพาะงานบุญประเพณีแต่สำหรับชาวบ้านอยู่นี่แล้วประโยชน์ที่จะได้รับหลังจากประเทศไทยเข้าร่วมเป็นกลุ่มสมาชิกอาเซียนอาจจะยังบ่ทันชัดเจนนักแต่ถึงมื้อนี้แล้วพวกเขาก็พอใจที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย รวมถึงการสานสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจชุมชน บุญประเพณี ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่น้องไทยลาวได้เชื่อมความสัมพันธ์กันมาโดนแล้วโดยบ่ได้อิงแอบกับกระแสโลกที่จะเปิดเป็นตลาดอาเซียน คำปินอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน
ความสัมพันธ์ระดับประชาชนต่อประชาชนในกลุ่มประเทศอาเซียนเป็นสิ่งที่มีมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ จะเห็นได้จากการโยกย้ายถิ่นฐาน และการพึ่งพาอาศัยกันในการทำมาหากินค่ะ ในจำนวนนี้ยังมีกลุ่มบุคคลที่ถือว่าเป็นกลุ่มชนที่ไม่ได้รับการรับรองจากรัฐอย่างเป็นทางการ ก็ได้มีความสัมพันธ์ต่อกันด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะรายการบ้านเธอก็บ้านฉันเราจะไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มไทยใหญ่คนหนึ่งที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยได้อย่างกลมกลืนค่ะ คุณผู้ชมคะ เราได้มีโอกาสรู้จักกับหนุ่มไทยใหญ่คนหนึ่งค่ะ ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยมากว่า 10 ปีแล้วนะคะ เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตกลมกลืนอยู่ในสังคมไทยได้ค่ะ แม้ว่าชนชาติไทยใหญ่จะไม่ใช่ชนชาติที่ได้รับการยอมรับในระดับรัฐกับรัฐนะคะ นี่คือบ้านของเขาค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวของเขากันค่ะ
คนตาลำมอง คนโหสาวน้อง ยาวเล่าแลบตู
สุธีทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะทำอะไรอยู่
ทำสวนนิดหน่อยอะพี่
ทำสวนเป็นสวนหน้าบ้าน
นะครับ เป็นสวนหน้าบ้านครับดอกไม้ต้นไม้
ค่ะ ก็แนะนำคุณผู้ชมให้รู้จักกับสุธีอังสอนนะคะ
ครับ
ดูแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีกลมกลืนนึกว่าเป็นหนุ่มไทยแต่จริงๆแล้วเป็นหนุ่มไทยใหญ่
เป็นไทยใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ในไทยนี่นานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ 20 ปีแล้วค่ะแล้วก็อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะเพิ่งมาอยู่ไม่นานเนาะ
ครับผม ครับ บ้านหลังนี้ประมาณก็เกือบปี
เกือบปีนึงแล้วค่ะวันนี้ต้องทำอะไรบ้างคะแต่ละวันทำอะไรบ้างคะ
ครับผม ปกติตื่นเช้ามาก็จะกวาดใบไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่นี่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านแต่ก็ทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านช่วยดูแลบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ใช่แล้วครับ
สุธีอังสอนหรือเอ็มหนุ่มไทยใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยกว่า 20 ปีเพราะปัญหาภายในของพม่าเช่นเดียวกับหนุ่มสาวไทยใหญ่จำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาทำมาหากินอยู่ในไทยจนคนไทยส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นชนชาวพม่าไหนๆมาถึงนี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของบ้านขออนุญาตเข้าบ้านด้วยนะคะ
ได้ ครับผมเชิญเลยครับพี่เชิญเลย
ค่ะ
นกหางสาเตมิน ตังเล่าอ่อนสาวไตสุด
ทุกวันนี้สุธีอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณพันธินีจำเนียนวัยในกรุงเทพค่ะซึ่งสุธีเรียกว่าคุณยาย แล้วมาอยู่นี่ได้ไงคะ
ก็ โชคชะตาพามา
โชคชะตาฟ้าลิขิต
<laughs> ครับนี่ครับคุณยายคนนี้ครับ
อ๋ อสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะลูก
ค่ะ <laughs> โอ้เห็นสุธีเรียกคุณยายนะคะแต่พอมาเจอตัวแล้วไม่น่าจะเป็นคุณยายดูสาวกว่าเยอะ
เป็นไงคะ
ด้วยความบังเอิญที่คุณพันธินีกำลังค้นข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนไทยใหญ่ทางอินเทอร์เน็ตและไปพบเว็บไซต์ที่สุธีทำอยู่ ทั้งสองเลยได้รู้จักกันและนำมาสู่การให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันฉันญาติมิตรและนั่นทำให้สุธีได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วเป็นใครอยู่ดอยอะไรอะไรเงี้ยก็สนใจ
ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็มานั่งคุยวันละนิดละนิด
อืม
เหนื่อยก็ไป พักผ่อนอะไรเงี้ยเช้าก็อ่ะเป็นยังไงเช้าเธอทานอะไร
อืม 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 อืม
เช้าฉันทานอย่างนี้นะ
อืม
ฉันก็ ทานซีเรียลทานนมทานไหมอ่ะเขาก็ทาน
อืม อืม
ให้คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็นึกเขามาจากดอยอ้าวเธอมาอยู่ ก็บอกว่ายายผมอยู่ที่นี่มาเกือบ20 ปีแล้วนะ บอกเอ๊ะเหรอมีด้วยเหรอเขาบอกมีสิครับมีเป็นล้านล้านคนฮะ
อืม ค่ะ ค่ะก็เริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่เนี่ยอยู่ในสังคมไทยเยอะมากใช่ไหมคะ
เออมันมาซ้อนอะไรอยู่กับเราแล้วเราทำไมไม่มีความรู้อะไรก็เหมือนกับจุด
เยอะ
ค่ะ
ไฟให้เราอยากถามทุกวัน
อืมค่ะทุกวันนี้ก็เหมือนกับอยู่ในระหว่างการทำ
บางทีก็ถามเยอะ
research
เออคล้ายๆ
ประมาณนั้นนะครับ
เป็นคนอย่างนั้นน่ะ
ซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
ค่ะแต่ว่าเขามีความเป็นอะไรนะคะสำนึกในกลุ่มชาติพันธุ์ตัวเองค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะอ่ะแล้วสุธีอยู่ที่นี่ทำอะไรบ้างคะแต่ละวัน
ถ้าวันปกติประมาณทุ่มถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มก็จะจัดวิทยุออนไลน์ของเพลงไทยใหญ่ครับ
อ๋อเป็นดีเจ
ครับ เป็นพีเจ พี่เจ
จัดที่นี่เลยเหรอคะ
ก็จากคอมครับ
จากคอม
จากคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงต้องขอไปดูแล้วว่าเบื้องหลังการจัดรายการวิทยุออนไลน์ของสุธีเป็น
ไปดูสถานีวิทยุเขาสิคะ
สถานีวิทยุนะคะค่ะ One Table Station <laughs> งั้น
ตรงนี้
พา
เดี๋ยวขออนุญาตไปดู
มัน นิดเดียว
คุณไปดู
อันนิดเดียวเอง
ค่ะเป็นสตูดิโอบนโต๊ะ
ครับ ใช่ครับ บนโต๊ะกับไมค์ มวนกันใน ห้องวิทยุออนไลน์เฮาเนาะ ก็ขย้อนความค่ะย้อนปลุกไหลก็ไรค่ะเนาะย้อนมาตี Facebook ก็ไรค่ะตีนาห้องแชทเฮาก็ไรค่ะเป็นลิกใต้ก็ไรค่ะลิกไทยก็ไรค่ะไลหมดเนาะ เหมือสูงกูก็ค่ะ
เวลาที่สุธีจัดรายการวิทยุเนี่ยก็เปิดเพลง
เปิดเพลงคุย
คุยเป็นรายการประเภทไหนคะ
เป็นทุกอย่างครับอย่าง ปกติจะมีพี่น้องคนไทยเข้ามาฟังด้วย
ค่ะ
ใช่บางทีเขาอยากรู้ว่าไอ้คำพูดบางคำมันแปลว่าอะไรยังไง
ค่ะ
เขาก็จะถามแล้วก็จะแปลให้เขา
ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นคนไทยใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องสมัยเด็กๆว่าเราทำอะไรบ้างแล้วเรามาอยู่ในกรุงเทพเราได้จัดรายการแบบนี้มัน สื่อถึงอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
วัฒนธรรมเราอย่างวันสำคัญสำคัญก็จะประกาศหมดนะครับว่าอะไรสำคัญครับ
ค่ะกลุ่มคนฟังส่วนใหญ่เป็นคนไทยใหญ่เหรอคะ
เป็นคนไทยใหญ่
อืม
มันเป็นออนไลน์นะพี่คือจากต่างประเทศเขาก็ฟังได้ครับ
อ๋อ
มีนะมีรุ่นน้องอยู่อังกฤษกับ
ค่ะ
สิงคโปร์มาเลเซียอะไรพวกนี้มีครับ
ค่ะ
เขาเข้ามาฟังอยู่
เหมือนตรงนี้เป็นช่องทางสื่อสารคนไทยใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ใช่ไหมคะก็สามารถฟัง
ใช่ครับใช่ ใช่ บางทีผมก็จะสรุปข่าวให้
อืม
คนฟังมันจะมีข่าวตามเว็บไซต์ต่างๆว่า
อืม
ความเคลื่อนไหวในบ้านเรามันเป็นยังไงก็จะบอกคร่าวๆว่า หาได้จากเว็บนี้เว็บนี้นะหัวข้อข่าวจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ การที่เราจะทำความรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความใกล้ชิดกับเราเนี่ยนะคะมันมีวิถีทางที่มากมายแล้วก็แตกต่างจากหลักสูตรประวัติศาสตร์ใน หลักสูตรมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอ้เยอะมากจะต้องบอกว่าสมัยเราเนี่ย มีหนังสือเล่มเดียวเอง
อืม
แล้วเขาสั่งมาให้เรียนอะไรแค่ไหนก็แค่นั้นแล้วเราจะรู้อะไรมากไปกว่านั้นไหมไม่รู้นะคะ
อืมค่ะ
เชียงใหม่ก็ไม่รู้จักเลยเชียงใหม่ไปแล้วเป็นอะไรก็
ค่ะ รู้แต่ว่ากรุงศรีอยุธยาเสียกรุงสองครั้งสามก็อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ไม่รู้จัก ก็แล้วแต่เขาจะบอก เพราะเป็นยุคที่ เมื่อยุคชาตินิยมเนี่ยอยากจะพูดอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเรามีศักดิ์ศรีมีความภูมิใจพูดแล้วจบ
มีความภูมิใจ ค่ะ
ไม่ต่อเนื่องอยากจะค้นคว้ามันก็ไม่ได้ไปค้นอะไรเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวนี้เลยต้องบอกว่าขอบคุณเทคโนโลยีที่อยากรู้อะไรถาม Google แล้วเราก็ได้
อืม
พบ คนที่สนใจมีความสนใจอย่างเดียวกับเรา กดเข้าไปก็โอ้โห มีหนุ่มๆที่เขาเด็กๆด้วยนะแหละไม่ใช่เป็นเรื่องของคนแก่อย่างเดียว
อืม
เขาสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ล้านนา
ค่ะ
ที่มาของคนอีสานไทยใหญ่อะไรเงี้ยนี่แหละก็ทำให้เราได้รู้จักสุธีเพราะ
ค่ะ อืม อืม
กลุ่มนี้
อืม
เพราะเขา add friend กันอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆเลาะไปเรื่อย
ค่ะมีเครือข่ายของคนที่สนใจ
เขาสนใจอยู่
ร่วมกันอืม
แล้วก็อธิบายสิ่งที่เราอยากรู้มานานแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่เราก็มานึกดูว่าเอ๊ะ แล้วคนอื่นน่ะเขารู้ไหมแล้วในโรงเรียนเขาเน้นไหมถามขนาดถามเพื่อนๆที่รู้จักกันเนี่ย
อืม
รู้จักไทยใหญ่ไหม อยู่ไหนอะใครอะ
อืม
ทุกคนก็ได้ยินอะไรนะแสนหวีเป็นนิทาน
อืม อืม
แล้วก็จบ
ค่ะ ย้อนไปเมื่อปี 2535 สุธีบวชเป็นสามเณรน้อย เดินทางจากเมืองลานเคอในรัฐฉาน เข้ามาในไทยทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน และย้ายไปอยู่จังหวัดตาก ในขณะที่บวชเณรอยู่นั้น ก็ได้เรียนภาษาไทย และเริ่มกลมกลืนอยู่ในหมู่คนไทยมากขึ้น กระทั่งสึกออกมาและเข้ามาทำงานอยู่ในกรุงเทพเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น สุธีทำงานในร้านทำกรอบรูปในกรุงเทพมายาวนานถึง 12 ปีค่ะ และมีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านทำกรอบรูปของตัวเอง
สบายสบาย
สบายๆเอาละค่ะ
ครับ
แล้วก็ในบริเวณบ้านนะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นช็อป
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
จะเปิดร้านทำกรอบรูป
จะเปิดร้านทำกรอบรูปว่าที่อาชีพของสุธีในอนาคตค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ อุปกรณ์ข้าวของเตรียมเรียบร้อย
ข้าวของยังไม่ค่อยครบดี
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ยังขาดอยู่บ้าง
ก็หักอ่อนปีเฮา
ได้วิชาความรู้เรื่องการทำกรอบรูปจากที่ไหนอะคะ
จูฮัก อ่อนปีเล่าหนัก
เมื่อก่อนจะทำเป็นช่างกรอบรูปอยู่ที่ลาซานนะครับสุขุมวิท105ครับมาก
อ๋อ ค่ะสุธีมีความฝันยังไงว่ามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอยากจะทำอะไรเป็นอาชีพนอกเหนือจากการใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นไทยใหญ่แล้วอะค่ะ
ครับ ก่อนอื่นถ้าจะเผยแพร่วัฒนธรรมมันต้องมีเงินใช่ไหมฮะ
อืม
สำหรับเดินทางหรือว่าซื้ออุปกรณ์ของทุกอย่าง แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราทำงานไปด้วยเราก็จะได้เงินเอาเงินตรงเนี้ยไปใช้ตรงนั้นครับ
อืม
ใช้ตรงที่ค่าเดินทางค่าอะไรด้วย
อืมหลักๆแล้วจริงๆตั้งใจจะทำอะไรที่เมืองไทยฮะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดบ้านผมสงบผมก็อยากจะกลับบ้าน
อืม
ใช่ครับบ้านผม ถ้ามันไม่มีสงครามไม่ต้องสู้รบอะไรกันเงี้ยผมก็จะกลับบ้านแต่ถ้ามันปลอดภัยนี่ผมขอชวนพี่คนแรกเลยนะ
ค่ะ โอ้ได้เลยยินดีอยากไปเห็นนะคะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเชิญ ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงอีกสักครู่นะคะเราจะตามสุธีไปดูใน
ครับ
ถิ่นฐานในกรุงเทพอีกที่หนึ่งที่สุธีใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นยาวนานเหลือเกิน
อ่าใช่ครับได้ได้ครับได้
ค่ะ ย่านซอยลาซานนะคะค่ะ
ซอยลาซานครับผมครับ คนไทยใหญ่ก็กับคนไทยก็เหมือนกันนะพี่ไทยเหมือนกันก็คือเรามาอยู่ร่วมกันก็เป็นคนเหมือนกับพี่น้องกันนะ
ถ้ามีเพื่อนบ้านเข้ามาอย่างเงี้ยหนูคิดว่าแบบมันเป็นโอกาสดีสำหรับนักศึกษาแบบได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ภาษาของแต่ละประเทศเอามาแลกเปลี่ยนกัน
มันนี่แต่พวกเด็กๆนะพวกสาวๆหนุ่มๆเหมือนกันนะเขามา
ส่วนใหญ่พี่ๆเขาพูดไทยได้ไหมคะ
ก็พูดไทยได้บางคำ
อ๋อหนูฟังรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องเป็นบาง
ครับเดี๋ยวผมพาไปร้านอินเทอร์เน็ตที่ผมเล่นประจำนะ
อ๋อเหรอคะทำไมถึงมาอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตร้านเกมแบบนี้ฮะ
ก็คือผมมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเยอะไงฮะตรงนี้ก็เปรียบเสมือนโรงเรียนผมเลยเพราะว่า
มีใครสอนด้วย
มีเด็กเฝ้าร้านนะครับก็จะสอนให้พี่บังนะครับ
อ๋อค่ะ
เวลาไม่รู้เรื่องอะไรก็จะถามเขาตรงนี้ครับว่าอันไหนเป็นอันไหนโปรแกรมไหนเป็นโปรแกรมอันไหนเงี้ยจะถามเขาหมดนะครับ
ค่ะใช้ชีวิตอยู่ในย่านซอยลาซานนี่มาเป็น10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้วครับ
อ๋อก็รู้จักคุ้นเคยกันไปหมดเลย
รู้จักครับ
มาหาข้อมูลที่ข้อมูลอะไรเอาไปทำอะไรคะ
เมื่อก่อนที่บ้านไม่มีเน็ตก็จะมีเว็บของไทยใหญ่อยู่
อ๋อ
ก็จะเข้าตามร้านเน็ตเนี่ยครับ
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงคะบังกับสุธีรู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว
ก็นานพอสมควรนะครับหลายปีอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นแบบว่าคนไทยใหญ่อะไรแบบเนี้ยคือว่าซึ่งไม่รู้เลยเพราะเขาไม่เคยบอกเลย
เพราะอะไรถึงไม่รู้เลยเขากลมกลืนกับความเป็นคนไทย
หน้าตาทั้งอะไรก็
หน้าตา
ผมว่าเหมือนกันนะครับ
อย่างเห็นคนต่างเชื้อต่างชาติเนี่ยเข้ามาเรารู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ
ก็อาจจะแปลกตาถ้าเกิดเปิดอาเซียนอาจจะแปลกตาที่ว่าเขาเข้ามามากขึ้นเพราะปกติมันยังไม่มากมายขนาดนี้แต่ว่าที่มุมมองคือว่าก็คิดว่าเขาเหมือนคนธรรมดาก็คือว่าเหมือนคนเหมือนกับเราไม่ได้มาทำอะไรไม่ได้มีอคติไม่รู้สึกว่าเหยียดผิวหรือว่ารังเกียจอะไรขนาดนั้น
ค่ะคนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่มีความเข้าใจหรือว่าไม่ได้เห็นถึงความมีตัวตนอยู่จริงของกลุ่มชาติพันธุ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะอย่างกรณีของไทยใหญ่เนี่ยค่ะค่ะมองยังไงคะ
อันนี้เป็นอะไรที่ต้องยอมรับแล้วก็จริงๆแล้วเสียใจว่าทำไมเราถึงเพิ่งมารู้จักกัน นึกออกไหมทำไมเราถึงเพิ่งรู้จักคนชาติพันธุ์เนี่ยถามนั่งเช็คกันทุกวัน ถ้าฉันอยากพูดอย่างนี้เธอพูดว่าอะไรเธออยากพูดอย่างนี้เธอพูดว่าอะไรวิตายแล้วภาษาเดียวกันแล้วทำไมฉันกับเธอจะต้องไม่เหมือนกัน คนเหนือหรือคนลาวอะไรเงี้ยเวลาเราไปแล้วรู้สึกว่าไปต่างประเทศแต่อ้าวพูดภาษาเดียวกันแล้วจะโกรธกันทำไมล่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะจะมีการแบ่งแยกใช่ไหมคะก็เป็นไปทำไม
ใช่ไหม เราเข้าไป Facebook ของเขมรแล้วก็ มีคนว่าเนี่ยคนไทยก็ด่าพวกเรานะอย่างงู้นอย่างนี้นะเราจะต้องไปฆ่ามันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เปิดโอกาสให้เรายิงตรงเข้าไปเลยบอกว่าเธอมาฆ่าฉันสิบ้านฉันอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แล้วมากินข้าวด้วยแล้วฉันจะได้บอกว่าฉันกับเธอหน้าตาเหมือนกันดิกเลยจะฆ่ากับฉันไหม
อืม
แล้วบางคนเขาก็
ค่ะ
หัวเราะนะ
ค่ะ
เราคิดว่าเขาต้องหัวเราะแล้วเขาเขียนมาเขาบอก yes I agree อะไรเงี้ยจริงด้วยจะมาฆ่ากันทำไมอะไรเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะ
โกว่าเจ้าเขาจะได้คุ้มยอดก็เนาะกับนั้น ก็ เลี้ยงแถวกันข้างนอกเลี้ยงแถวกันค่ะ ใคร น้องเขาเข้ามาทางงานน้องใต้เขาเข้ามาทางค่ะ อ๋อหลายๆก็เนาะแล้วก็ด้วยกัน กับหลังขาวค่ะให้ตัวถึงค่ะเนาะกับนั้น กวนเอาพามาในนำหนักเขาพา มาตาเตยุบส่วนย่อมือในเขาพา พร้อมกันเต้ๆค่ะยินโจมเต้ๆค่ะพี่น้องค่ะแรงมาเมื่อไหร่เขาพา หวังว่าพี่น้องเขาพาเต็มเกียรติเรียกกันที่ได้อยู่ห้องกันที่ไหนกับนั้นเขาพาเมื่อไหร่ได้มาพบกันทางกันค่ะเนาะ
สุธี
ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีน้องๆมาด้วยแต่งตัวสวยงามน้องๆนักเรียนค่ะแล้ววันนี้เนี่ยที่สุธีนัดเรามาที่นี่นะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะที่สาธุประดิษฐ์นะคะจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับวัดไหมคะ
น้องๆใช่ครับ นักเรียน ครับ ใช่ครับ ครับ คล้ายๆกับวัดครับมีพระมีพระพุทธรูปทุกอย่างครับ
ค่ะ ค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้มีโบสถ์ก็เลยไม่ได้เรียกว่าเป็นวัดนะคะแต่ว่าอย่างน้อยที่นี่เป็นเหมือนกับจุดรวมของหนุ่มสาวไทยใหญ่คนไทยใหญ่ในเมืองไทยเลยในกรุงเทพ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ก็คือเป็นชุมชน
ค่ะ
ของและวันนี้เพื่อความกลมกลืนของพี่นะ <laughs> กลมกลืนกับผมใช่ไหม
อืม
<laughs> ปกติผมกลมกลืนกับพี่ใช่ไหมวันนี้ผมได้เตรียมชุดไทยใหญ่ไว้ให้ด้วยเนี่ยน้องเขา
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะมีชุดสวยๆด้วยใส่แล้วก็จะเหมือนสาวไทยใหญ่แบบนี้เลย
เอามาให้ด้วยครับครับ ใช่ เดี๋ยวจะแยกออกหรือเปล่าคอยดู
เออจะแยกออกหรือเปล่านะคะค่ะ
<laughs> จะได้เนียนเนียนเลยกลมกลืนกันมากเดี๋ยวจะให้น้องเขาพาไปเปลี่ยนนะครับข้างในครับ
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันนะคะค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับไปเลยครับเชิญนะครับ
ดูเป็นสาวไทยใหญ่เลยใช่ไหมแหม
น่ารักมาก
จากที่เราเป็นไทยเล็กไทยน้อยเราใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะ
แยกไม่ออกแล้วนะ
แยกไม่ออกเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ก็จริงๆเป็นชุดที่เขาต้องใส่ไปงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่า
งานสำคัญทุกอย่างครับ
งานสำคัญ
หรือว่าวันพระก็ใส่กัน
ค่ะ เวลามาวัด
ครับ เป็นชุด ออกงานเลยครับ
ชุดออกงานเลยนะคะแหมขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้หาชุดไว้ให้ใส่ เราก็เลยดูกลมกลืน
เป็นไงเนียนเลย
ค่ะ <laughs> เนียนเลยเนียนเลย
<laughs> เนียนมาก อืม
อย่างวันนี้เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างคะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเนาะ
ตอนนี้เขากำลังเตรียมอาหารการกินกันอยู่ไปดูอาหารการกินของไทยใหญ่ไหมครับ
ค่ะ โอ้น่าสนใจว่าอาหารไทยใหญ่เนี่ยมีความเหมือนความคล้ายกับอาหารไทยหรืออาหารทางเหนือยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปดู คล้ายกับ ใช่ใช่ใกล้เคียงกับไทยไหม ผมว่าใกล้เคียงกันแหละเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้
นะใกล้เคียงนะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะตามไปดูเลยค่ะ แกงเลียง
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง อันนี้
โอ้ยแล้วนี้แบบว่า
เนื้อหมู
อะไรเนี่ยหมู
เอาน้ำพริกถั่วเน่าดีกว่า
น้ำพริกถั่วเน่าอ๋อนี่นะนี่นะนี่นะอ๋อน้ำพริกถั่วเน่าเนี่ยนะ
เอาถั่วเน่า นี่ครับใช่ อันนี้คืออาหารไทยใหญ่
อ๋อ
ถ้าเป็นไทยใหญ่ต้องกินอันนี้ครับ
น้ำพริกถั่วเน่า
ครับ
เราก็อยู่ในงานนะคะคุณผู้ชมที่หลังจากที่มีการถวายเพลไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะทานข้าวกันเนาะ
ครับ
ก็ยังอยู่ในงานอยู่ก็จะมีเสียงประกาศอย่างนี้แหละแวดล้อม
ประมาณนี้ครับ นี่คืองานใหญ่เลยนะพี่เขาจะร่วมบุญกันมาทำบุญทำอาหารถวายพระถวายคนที่มางานเนี่ยเขาจะเลี้ยงฟรีทุกอย่างเลยไม่ต้องซื้อนะ
<laughs> งานใหญ่ ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เป็นเหมือนเป็นงานบุญ
แล้ววันนี้ทั้งพี่และก็ทีมงานก็ได้กินลิ้มลองอาหารไทยใหญ่
ค่ะ
รสเด็ดหรือเปล่าลองดูก่อน
อลังการมากค่ะ ปกตินี่เขาทานกันแบบนี้หรือเปล่าคะเป็นอาหารที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับอาหารนี่จะเป็นอาหารหลักเลยนะอาหารที่ทำจากถั่วเน่าอ่ะถั่วเน่าของไทยใหญ่
ค่ะ อาหารหลักเลย ถั่วเน่าก็เป็นน้ำพริกถั่วเน่าใช่ไหมคะลองก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ใช่ครับใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แหมเลิศ
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ได้ทานอาหารหลายอย่างมากเป็นอาหาร
ใช่
ไทยใหญ่ก็จริงแต่ดูไปแล้วเนี่ยหลายอย่างก็คล้ายอาหารไทย
จะมีมะเขือมะแขวงแล้วก็เห็ดหูหนูอะไรเงี้ยครับใส่รวมกันหมดเลย คือ อาหารไทยกับไทยใหญ่อะมันมีความใกล้เคียงกันที่ว่าวัตถุดิบมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะปรุงคนละแบบกันแค่นั้นเองครับ
แล้วก็เชื่อว่าอาหารแบบนี้แหละค่ะที่สะท้อนถึงความเหมือนความคล้าย
คล้าย ครับ
ของหลายๆประเทศชนชาติในอาเซียนก็คงกินประมาณนี้แหละมีผักมีปลาเพราะว่า
คล้ายๆกัน วัตถุดิบเหมือนกันหมดเลยครับ
วัตถุดิบเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันสะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินสะท้อนถึงทรัพยากร
เหมือนกันหมดเลยครับ ใช่ครับ
ธรรมชาติที่เรามีอยู่คล้ายๆกันนะคะค่ะ
ครับเทียบดูสิ
กลมกลืนไปหมดเลยค่ะ
เหมือนกลมกลืนกันครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะที่เราจะให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนต่อคนระหว่างประชาชนต่อประชาชนด้วยกันเองนะคะอยู่นอกเหนือจากความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐวันนี้หมดเวลาของรายการบ้านเธอก็บ้านฉันแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อร่อยไหม กินใหญ่แล้วมึง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มือผู้ไม่ตีกว่ายัง มือผู้ไม่ตี ให้ไหล ยิ่งกว่าเป็นลูกยิ่งลูกใจเปิด กอบใน ยามโตเลี้ยวเมาสาวไทยอ่อนกัน ทำย้อนอิดเนื้อ กาแน่แน่นอข้างเลียว ให้เป็นบ่ลืมแทบตา กาแน่แน่นอข้างเลียว ตีบางไว้มนต์สื่อใจ